ครับ สวัสดีครับ ผมครูเด่น เด่นมีชัยรวมใจเพื่อนจาก WE Fitness Academy วันนี้ครูเด่นจะมาแนะนำโปรแกรม Boxing Pattern ซึ่งเป็นรูปแบบของการชกมวยสากลที่ให้ทั้งความหลากหลาย ให้ทั้งความสนุกสนาน และท่านสมาชิกจะได้เห็นผลลัพธ์ของการชกว่า pattern แต่ละ pattern มีความยากง่ายที่แตกต่างกันสำหรับวันนี้ครูเด่นรับรองได้เลยว่าทุกคนจะสนุกกับโปรแกรม Boxing Pattern ไปด้วยกัน เพราะว่าความเข้มข้นของตัวของโปรแกรม Boxing Pattern เราพัฒนามาจากทักษะโปรแกรมการออกกำลังกาย หรือว่าแผนการฝึกซ้อมของนักมวยสากลอาชีพ มาพัฒนาเป็นรูปแบบที่เป็นเฉพาะเจาะจง ที่มี pattern เฉพาะของ WE Fitness นะครับ pattern A ที่เน้นในเรื่องของทักษะความถูกต้อง pattern B ที่เน้นในเรื่องของการ movement ที่คล่องตัวไหลลื่น pattern C การผสมผสานหมัดเข้าด้วยกัน pattern D ที่รวบรวมเอาความเป็นนักชกที่ดีที่สุด การเคลื่อนที่ที่ดีที่สุด performance ที่ดีที่สุดของการชกมวยในครั้งนี้มารวมไว้ด้วยกัน นั้นความเป็น boxing pattern ในวันนี้ก็ต้องขาดไม่ได้สำหรับ Pro Boxing ทุกๆคนตัวแทนของทุกๆสาขาที่มุมานะฝึกซ้อม แล้วผ่านขั้นตอนการออดิชั่นจากน้องๆ personal trainer ทั้ง 7 สาขา100กว่าชีวิต ซึ่งครูเด่นคัดเลือกเหลือแค่ 26 คนเท่านั้น ที่จะมาสอนในเรื่องของ boxing pattern ให้กับท่านสมาชิกสำหรับโปรแกรมนี้ครูเด่นรับรองเลยว่ามันได้ทั้งความสนุก มันได้ทั้งผลลัพธ์ มันได้ทั้ง performance ในเรื่องของการชกมวยที่เป็นรูปแบบของมวยสากล ที่จะทำให้ทุกคนเห็นถึงผลลัพธ์ในการต่อยของทุกๆ จังหวะได้เป็นอย่างดี นั้นสำหรับวันนี้ท่านสมาชิก หรือทุกๆคนที่สนใจลองมาพิสูจน์และร่วมสนุกกับ Boxing Pattern ของเราได้นะครับ ที่ WE Fitness ทุกสาขากับ Pro Boxing